สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง เพื่อแก้ไขบั๊กสำคัญไปเพียงวันเดียว Apple ก็ส่ง iOS 15 Beta สี่ มาให้อัปเดตกันต่อแบบไม่ต้องรอกันนานเลยครับ เพื่อนๆที่รอกันอยู่ Beta ใหม่มาแล้วนะครับ การอัปเดตในครั้งนี้ยังคงมีฟีเจอร์ใหม่ๆ การอัปเดตหน้าตาการใช้งาน และการปรับเปลี่ยนในหลายส่วนที่น่าใช้อย่างต่อเนื่อง เพื่อนๆสามารถดูรีวิว iOS 15 Beta สี่ ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะส่งผลต่อความเร็วและแบตเตอรี่มากน้อยแค่ไหน จะสร้างความแตกต่างจากเดิมได้หรือไม่ เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15 Beta สี่ บน iPhone SE รุ่นแรก ความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core เพิ่มขึ้นนิดเดียวครับ ส่วน Multi Core ลดลงเล็กน้อย ไม่มีผลอะไรมาก เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วลดลงไปเยอะเลยครับ เบต้านี้ความเร็วโดยรวมลดลง จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ จะต่างจากเดิมแค่ไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS 15 Beta สี่ บน iPhone SE รุ่นแรกปรากฏว่าใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta สาม ใช้ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iOS 15 Beta สี่ บน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วโดยรวมลดลงและยังใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ก็ยังไม่เยอะอะไร เพื่อนๆที่ติดตั้งเวอร์ชัน Beta จะอัปเดตต่อหรือรอก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าอัปต่อจะดีกว่าครับ เพราะมีการปรับปรุงการทำงานในหลายๆส่วนและแก้ไขบั๊กต่างๆอีกด้วย แล้วค่อยไปลุ้นกันอีกทีใน Beta ห้า ที่คาดกันว่าจะมาในอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้า มาเมื่อไหร่ติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ